เปิดให้มึงเลย คาโก้ขายาวนะคะ อันนี้เป็นเบอร์รองนะพี่จ๋า
โอ้ย
<laughs> ดีตาแตก
มาเลย
<laughs> ที่มาของคำว่าตาแตก
กำลังเต้นอยู่เลยอะ
<laughs> ดีไม่กระโดดด้วย
อะไร ตั้งใจใช่ไหม
สี่พันห้าพี่ มีสิบ มีสิบปะ ป้ายชมพูป้ายชมพู เย่โอเค โอเคนะทุกคน
เย่ไปเย่
เย่
เย่มาเลยกิน สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
มาแดงเถือกมาเลยตอนนี้
ตรงเข้ามาด้านหลังค่ะ ตรงตู้คอนเทนเนอร์เลยค่ะ
เดี๋ยวลอง โฟกัส มีของผู้หญิงปนด้วยเนี่ย ใครว่าเนี่ยตัวเนี้ย แต่ได้อยู่เด้
ไม่ใหม่นะ ถึงเป็นเบอร์รองแต่นางใหม่
เออเบอร์รองแต่นางใหม่อยู่นะพี่ ตัวนี้แบบผ้าดีมากเลยอะ แอโร่พาสเทลตัวเนี้ยผ้าดีมากเลย
พี่ เนาะ ให้เราเป็นคนเลือก
เขาเห็นความสวยของมึงไง
ใช่ ถึงจะกล้ามี ตัวนี้โอนเนวี
สามร้อยสามสิบสองบาท
รู้ยังว่าเราใส่ข้าว
ที่มีเศษสองบาทไหมครับ
บอลชอน
ไม่อยู่จ้ะ
ใช้ได้อยู่
ใหม่อยู่ใหม่อยู่ ดูดิ
ใช้ได้อยู่ทุกคน มีผู้หญิงปนบ้างแต่งานโอเคเลยอะ
เบอร์หนึ่งไม่ต้องถามถึงหมดเป็นที่เรียบร้อย
หมด
ไม่พอ เอาเบอร์สองไปขายเลย สะอาด เดี๋ยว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  คิว ซี ก่อน
เดี๋ยว คิว ซี แป๊บนึง มีลายทหารด้วย
พันหกร้อยเจ็ดสิบ
ขอบคุณค่ะ นี่ เลอะบ้างนิดหน่อยตาม
ตามปกติสุข
ตาม ตาม หายากมากช่วงนี้นะคะ กว่าจะหาได้นะ
หายากจริงๆพี่เอาไปขายเลยสิ สี่พันห้าร้อย บาทถือว่าไม่แพงนะคะ ปนผู้หญิงบ้างเล็กน้อย เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียห้าสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดยรวมแค่ว่าพี่แยกทำราคาได้นะคะ เพราะว่ามันมีแบบพวกผ้าหนาปนนะ แบบของผู้ชายผ้าหนาปนอันนั้นนะแยกทำได้เนี่ย
ผู้หญิงก็ใส่เนี่ยคาโก้
มันจะเป็นของผู้หญิงผู้หญิงด้วยเนี่ยเห็นปะ
ขากันยืด
แต่งานสะอาด อุ้ยเหมือนของเราเลยอะเราขอโชว์ก่อนเนี่ยแบบเนี้ยพี่
ใช่ วันนี้แค่ยังใส่มาเลยนะ
ใช่ค่ะ โชว์เรียวขา
เนี่ยเขาบอกอีแม่ อีแม่ อีแม่ เฮ้ยตัวนี้
ราคาไม่แพงไม่แรง สี่พันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีด้วยนะคะ
ตัวนี้ Wrangler กระเป๋าค้างคาโก้
ใช้ได้อยู่ ไม่ oversize ด้วยนะ
ไซส์พอดีพอดีอ่ะ ตัวนี้หล่อมากเลยอ่ะ ดูดิ
ใส่ไม่ใหญ่มากด้วยนะพี่ๆ ไปแยกทำราคาเลิศ งานใช้ได้เลย
เนี่ย อย่างนี้คือทำราคาได้อยู่แล้วอ่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยผ้าหนาพี่ๆเนี่ย Wrangler เห็นปะ Wrangler cargo
เนี่ย นับให้หน่อย เดี๋ยวบอกลูกค้าถูก อ้าว Wrangler Wrangler สองตัวแล้วเหรอ
ใส่ไม่ใหญ่ เออ ใส่ไม่ใหญ่กำลังดีนะทุกคนทั้งชายและหญิงใส่ได้
อืมวานอวี่ เนี่ย
ขาจ้ำตัวนี้ ผู้หญิงใส่กระเท่นะคาโก้อะทุกคน
เออ ไม่ได้ใส่มามัน เมื่อเมื่อวันไหนวะสั่ง
เอาไปแก๊งเอาไป
เมื่อวันไหนเราก็ใส่กันนะ คาโก้นะ
ใช่ค่ะ Wrangler อีกแล้วตัวนี้ผ้าหนามาก ไปแยกทำราคา คุณขา
นี่ อะไรนี่อะไรที่ทุกคนต้องการ
คาฮาร์ด
ข้อฮะฮะ อะไร ทำไม
อาลิโซนา
เกินเลย
สี่พันห้าร้อย ส่งฟรีรีวิว
เอ้ยเกินทั้งสองเลย
กระสอบใหม่ค่าขนส่งจากปลายทาง อะไร
ไม่ ถือถืออะไรไม่ได้ ถือไม่ได้ วู้
มีทั้ง Wrangler มีทั้ง Dickies เลยดูดิ
ชุมพรไม่มีชุมพรจิงโจ้เบนเบนของลูกไม่ใช่ เบนเบนน่าจะผิดแล้วแหละเบน
ดูดีๆนะเบนซ์ดูชื่อนะ ดู กระเป๋าข้างนะคะ แล้วก็เป็นทรงช่างด้วยตัวนี้ เท่มาก
อืมปีดาเนี่ยที่ปีดาห้าสองเก้ามันน่าจะเกิน ไม่เป็นไรงั้นยังไม่ต้องส่งเอากลับมาก่อน เออเอามาก่อน
บานาน่ารีพับลิก
งั้นก็ยังไม่ส่งเอากลับมาก่อน เออห่วย โอ้ย้ำสองรอบสามรอบ หนักเกิน
คนไหนวะ
ที่ที่ให้ส่ง เขียนให้ส่งผ้าไงเมื่อกี้ ส่งเยอะแกอ้าว Dickies เมื่อกี้ก็ Dickies ใช่ปะ
ใช่
เนี่ย Dickies อีกแล้วโอ้ยเลิศอยู่ อุ้ย Wrangler อีกแล้ว Wrangler ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สามเหรอ
สาม Wrangler สามตัวแล้วนะ Wrangler ใช่ปะทุกคน Dickies สองตัว Tommy อีก Tommy cargo ทำไมลดขนาดนี้เนี่ย
อืม โอนาวีก็เจอหลายตัวนะแต่โอนาวีนี่เขาแบบเบเบอยู่แล้วนะ แต่ผ้าก็ดี
ถ้าได้อยู่เอาไปแยกทำราคา
อ้าวเฮ้ย
ราคาไม่แรง ชงช่างชงช่าง
ชงชงชงชาชงชา
ชงช่าง
The North Face
The North Face ชงช่าง
รู้ดูรู้ดู
ปักนะคะคุณขา อุ้ยดูสายนาง
รถหรู
ใครรับรีวิวแค่ส่งฟรี คอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่าวันนี้
โอนาวีเนี่ยเป็นอันนี้คือทรงผู้หญิงนะ ผู้หญิงใส่อ่ะแค่โชว์ไปดิผู้หญิงใส่เป็นยังไง
แบบนี้ค่ะ
มันเห็นได้ไงล่ะ
แบบนี้ค่ะมาดูดิเห็นไหม
เดี๋ยวดิเห็นปะ เห็นปะวันนี้แค่ก็ใส่กระเป๋าข้างมานะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ เราต้องขายเองนะ ใส่เองโอนนาวีเราเจอทุกกระสอบ
โอนาวี ลูกค้าชอบ
ขอดูก่อน มีแค่สิบเองพี่ มีแค่สิบเองนะคะ อุ้ยเจ็ดคอมเมนต์แล้วเนี่ย ใช่พี่บัวลอยเบอร์ลองก็สวย เกลียดแม่ค้าร้านนี้อ่ะที่ไม่ได้แปลว่าเกลียด <laughs> รู้รู้กันพี่นี้ พี่บัวลอยบอกได้แล้วกางเกงแล้วนะคะอุ้ยน่ารักบ้านนี้แทบไม่มีที่ยืนแล้วค่ะมีแต่งานสวยๆจากร้านนี้อ้ายกรีดกรีดก่อนเห็นบ้าพูดเรื่องจริง
ก็พี่นี้ พี่นี้ก็สั่งทุกว่า
พูดเรื่องจริงค่ะ
รีวิวอะไรพี่นี้ก็
พี่นี้
เอฟ หมด
พี่นี่ เอฟ ทุกงานค่ะพี่นี้ก็น่ารักมากพี่บัวลอยก็น่ารักแค่บอกเลยลูกค้าแค่น่ารักทุกคนนะคะ
เอฟหมด
เวลาแค่อ่านอย่างเนี้ยแค่ไม่ได้มโนไปเองนะแค่มีแบบมีคอมเมนต์ให้อ่านนะคะ แค่ไม่มีมโนไปเองนะจ๊ะเห็นไหมพี่บัวลอยบอกว่าเบอร์รองก็สวยเห็นปะ
สวยอยู่พี่บัวลอย
เนี่ย เกลียดไหมคะร้านนี้ที่ไม่ได้แปลว่าเกลียดเออแงนแงน่ารักบ้านแทบไม่มีที่ยืนนะคะมีแต่งานสวยจากร้านนี้เห็นปะ โอ๊ยไม่มีมโนพูดเองนะ
มาอีกแล้ว Wrangler
Wrangler อีกแล้ว Wrangler สี่ตัว คุณพระ
ลูกค้ารอกันเยอะไงบอกเบอร์หนึ่งหมดแล้วเหลือเบอร์รองเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ
คือเบอร์หนึ่งเรารีวิวปุ๊บหมดเลยพี่แล้วเนี่ยไม่พอส่งด้วยแล้วเบอร์รองมาวันนี้อีกสิบลูก
ใครไม่ทันเบอร์หนึ่งเอาเบอร์รองไปขายได้ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้เน่าไม่น่าเกลียดคืองานใช้ได้ คิวซีแล้ว
ปนผู้หญิง งานใช้ได้เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมี แต่ว่าน้อยอยู่ไปแยกทำราคาได้ ค่าโกเห็นปะ เนี่ย
ผู้หญิงก็ใส่ได้
มีเปื้อนบ้างนะเนี่ยพี่
นี่แบรนด์อะไรวะเหมือน Wrangler เลย
อืม
โอ้จริงๆด้วยอ้าว Wrangler อีกแล้ว
กี่ตัวละ
Wrangler หลายตัวเลยนะ Wrangler นี่ก็คงได้ราคาอยู่นะ
Wrangler ได้ราคาอยู่นะคุณพี่ ดูดิ
อันนี้ Gap
Gap เหรอ เราเจอ Dockers ค่ะเฮ้ยแบรนด์ได้อยู่ Dockers cargo
Gap อีกแล้ว
วิ คือแบบผ้าดีมากเลยอ่ะพี่ๆแยกทำราคานะของมือสองต้องแยกนะคะ
อ้าว Wrangler อีกแล้ว Wrangler เยอะแล้วนะ
เยอะแล้วใครจะสั่งรีบสั่งนะพอบอกให้รีบสั่งก็ไม่สั่งนะคะ แล้วพอโอนมาทีหลังหมดนะคะใครโอนเงินคืนหลายคนแล้วนะ หลายๆงานถ้าใครบอกว่าให้รีบก็คือรีบนะคะพี่ถ้างานไหนมีมาเยอะไม่รีบก็ได้ไม่เป็นไรพร้อมค่อยโอนนะ แต่อย่างพวกเนี้ยเออรีบได้เธอรีบโอนนาวีค่ะ
วันนี้โอนคืนทั้งหมด
หลายคนแล้วเนี่ยใครโอนคืนเนี่ยคาโก้อะ
เฉพาะงานคาโก้เนี่ย เพราะว่าเขาถามไว้ตั้งแต่วันที่เรารีวิวอ่ะแล้วเพิ่งโอนเราก็ไม่รู้
ใช่อ๋อพี่สตังสวัสดีค่ะพี่โบลอยบอกเอาไปรีดแล้วสวยเวอร์พี่ธนวันสวัสดีค่ะพี่สิริสุขสวยสวยโอ้จริงๆใครรับรีวิวแค่ส่งฟรีด้วยเป็นไง ใจปะถามจริงสายเปย์มากเลยอะ ผ้าบางก็มีของผู้หญิงอะผ้าบางแต่ว่าใส่สบายมากเลยอะวันนี้แค่ใส่สบายมากเลย ตัวหนาๆของผู้ชายก็ไปแยกทำราคานะคะ
มาอีกแล้ว Wrangler
อุ้ย
Wrangler
Wrangler หกเจ็ดตัวได้ละมั้งเนี่ยพี่คือแบบเยอะมากนะคะ Wrangler Gap Dockers เนี่ย Dockers อีกแล้ว Dickies อีกสอง
Dickies Tommy
ทอมเอโอ้สวยจังเลย ไม่ไม่
Dockers อีกแล้ว
ได้ได้ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ทุกคน
นี่อะไร แบรนด์
ดูแบรนด์ดูแบรนด์ให้ลูกค้าก่อน
อ๋อ
เนี่ยของผู้หญิงมันจะแบบว่าผ้าไม่หนาเท่าของผู้ชายนะคะก็ไปแยกทำราคานั้นเนี่ยพี่โอนาวีอีกแล้วเห็นปะ
ไม่คือต้นทุนประมาณสี่สิบห้าบาทปะ
ต้นทุนค่อนข้างถูกแล้ว สี่พันห้าร้อย พี่เซนจอนโอ้ยนางเลิศอยู่เด้อ ใครรับรีวิวใครส่งฟรีแต่กระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะแคปหน้าจอเลยพี่อันนี้เป็นเบอร์รองนะคะอ่ะนับต่อเลยมีกี่มีกี่ตัว เขาป้ายเขียนมาประมาณหนึ่งร้อยแต่ว่าเดี๋ยวใครนับให้อีกที งานดีอยู่ โกดังใครอยู่พุทธมณฑลสายสองนะคะมีสาขาเดียวนะคะคุณพี่สาขาเดียวเพจเดียวนะคะ
ไหนวะ
หนึ่งร้อยพอดีอ่ะต้นทุนประมาณสี่สิบห้าบาทไปแยกไปคัดทำราคากันได้เลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกินนี้นะคะแต่ว่าใช้ได้ดูแล้วพี่ๆมีกำไรไม่ขาดทุนใครโอเคนะคะสนใจสั่งได้เลยใครมีสิบลูกนะคะ